ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่508วิญญาณมังกรสายฟ้าโบราณ8ตัวถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆและกำลังสลายไปอย่างรวดเร็วทว่าวังหลินก็ดูดซับเข้าไป3ใน10ส่วน นาทีที่วิญญาณมังกรสายฟ้าโบราณเข้าไปในวิญญาณเขา สายฟ้าในวิญญาณก็พรั่งพรูออกมาสายฟ้าในร่างร้องคำรามเปลี่ยนกลายเป็นอสรพิษสีเงินกว้าง100 ฟุตและยาว1,000 ฟุตเสียงดังประทุปลดปล่อยออกมาเหมือนแส้ฟ้าใส่ท้องฟ้าอำนาจแห่งสายฟ้าเกินคำบรรยายกระจายออกมาจากดวงวิญญาณดั้งเดิมวังหลินสั่นสะเทือนไปถึงสวงสวรรค์ แสงทั้งหมดสายฟ้าทั้งหมดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสายฟ้าก่อเกิดในตัววังหลินเขาดูเหมือนจะคว้าอะไรบางอย่างได้แต่ทุกอย่างยังพร่ามัว แก่นแท้สายฟ้าที่ซ่อนในวิญญาณดั้งเดิมเริ่มขยายออกไปอย่างบ้าคลั่ง มันเหมือนหัวใจที่กำลังเต้นทุกครั้งที่เต้นแก่นแท้สายฟ้าจะเติบโตให้กำเนิดพลังแก่นแท้ที่มากยิ่งขึ้นสิ่งที่ตกตะลึงยิ่งกว่าคือวิญญาณดั้งเดิมวังหลินตอนที่เขากลืนกินวิญญาณมังกรสายฟ้าไปครึ่งตัวในดินแดนวิญญาณปีศาจ ดวงวิญญาณดั้งเดิมของเขาเปลี่ยนกลายเป็นมังกรสายฟ้าโบราณ จากนั้นอีกนานหลายปีมันจึงค่อยๆเปลี่ยนร่างและสร้างแก่นแท้สายฟ้า แต่ในตอนนี้วิญญาณดั้งเดิมของเขาแทบจะเป็นประกายสายฟ้าไปแล้ว อย่างไรก็ตามนี่มันยังแค่เกือบวิญญาณเขาไม่ได้กลายเป็นประกายสายฟ้าไปจริงๆ ตอนนี้วิญญาณดั้งเดิมของเขาเริ่มเปลี่ยนไปมันวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องเป็นประกายสายฟ้าของจริง เหล่ามังกรสายฟ้าโบราณที่เขากลืนกินไปได้ทำให้วิญญาณดั้งเดิมของเขาเคลื่อนเข้าสู่ความสมบูรณ์ ก่อนหน้านี้แม้วิญญาณดั้งเดิมจะมีระดับเดียวกับสายฟ้านิรันดร์ในเผ่าสายฟ้ากระจายเขาก็แค่อยู่ระดับเดียวกันแต่ความแข็งแกร่งนั้นยังแตกต่างกัน ทว่าทั้งหมดนี้กำลังจะเปลี่ยนไป ความเข้าใจด้านสายฟ้าของวังหลินกำลังจะได้รับการพิสูจน์หลายหมื่นครั้งวิญญาณดั้งเดิมก็ร้องคำราม พางเปลี่ยนกลายเป็นวิญญาณกลืนกินและดูดซับเข้าไปอีกครั้งโลกเปลี่ยนสีอวกาศสั่นสะเทือน รอยแยกอวกาศผุดขึ้นมามากมายวิญญาณมังกรสายฟ้าที่เหลืออยู่ทั้งหมด ถูกดูดซับเข้าไปในวิญญาณดั้งเดิมของวังหลินวินาทีที่วิญญาณดั้งเดิมวังหลินเคลื่อนไหวและควบแน่นจากรูปร่างสายหมอกพลังอำนาจแห่งแก่นแท้สายฟ้าอันน่าหวาดกลัวก็โผล่ออกมาจากวิญญาณดั้งเดิม จังหวะที่กลิ่นอายนี้ผุดขึ้นมาทะเลสาบสายฟ้ารอบๆเผ่าสายฟ้าก็เกิดการล่าถอยและยอมจำนนเมื่อกลิ่นอายแผ่กระจายสายฟ้านิรันดร์ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าสายฟ้ากระจายถึงกับส่งเสียงคำรามสะเทือนสวรรค์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การต่อสู้เริ่มขึ้น เสียงคำรามดุดออกมาจากยุคโบราณนำพาแรงกดดันที่ไม่อาจบรรยายได้ออกมาด้วย เสียงคำรามนี้เหมือนกับการท้าทายหลังจากตรวจพบสิ่งที่เป็นภัยคุกคามของมันขณะวิญญาณดั้งเดิมวังหลินหดตัวลงกลิ่นอายแก่นแท้สายฟ้าแผ่กระจายพริบตาเดียวสายฟ้าผ้ามัวก็พวยพุ่งขึ้น วิญญาณดั้งเดิมหดลง สายหมอกหายไปอัคระสายฟ้าขนาดยักษ์ปรากฏ จากในหมอก เมื่ออัคระสายฟ้าปรากฏแรงกดดันที่ไม่ด้อยไปกว่าสายฟ้านิรันดร์ก็กระจายทั่วทั้งโลกสั่นสะเทือนอวกาศพังทลายเสียงสายฟ้าดังสนั่น จิตวิญญาณสายฟ้าก็หมุนเป็นวงกลมรอบๆสายฟ้าอย่างรวดเร็ว ก็เกิดเป็นอัคระสายฟ้าแห่งนี้ แม้ว่าฟังดูเหลือเชื่อ แต่ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตา หัวหน้าผู้อาวุโสก็ตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงเขาไม่เคยได้ยินว่ามีใครสามารถกลืนกินมังกรสายฟ้าโบราณได้มาก่อนทว่าสัมผัสวิกฤตรุนแรงได้ระเบิดขึ้นในใจเขาค่อยๆรู้สึกว่ามีบางสิ่งเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น เสียงคำรามจากสายฟ้านิรันดร์ดูเหมือนจะพุ่งเข้าหาหัวหน้าผู้อาวุโส ข้าไม่สามารถปล่อยเขาต่อไปได้ข้าต้องหยุดเขาไม่เช่นนั้นจะเป็นหายนะแก่เผ่าสายฟ้ากระจาย หัวหน้าผู้อาวุโสที่มีท่าทีน่ารังเกียจก็สงบนิ่ง และคำรามออกมาทว่าขณะที่เข้าใกล้อัคราสายฟ้าที่เกิดขึ้นจากวิญญาณดั้งเดิมของวังหลิน ก็ถอยกลับล่อนลงกลางหน้าผากวังหลิน วิญญาณดั้งเดิมกลับคืนสู่ร่างกายและสั่นสะเทือนจากภายใน มัดกล้ามเนื้อทุกมัดกระดูกทุกนิ้วและอวัยวะภายในทุกส่วนเต็มไปด้วยพลังอำนาจแห่งสายฟ้า ราวกับเขาจุติใหม่กลายเป็นสายฟ้า ดวงตานั้นมีอัคระสายฟ้าและปรากฏแก่นแท้แห่งสายฟ้า มันแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน10 เท่า ขณะหัวหน้าผู้อาวุโสเข้าใกล้วังหลินสะบัดมือเสียงดังสนั่นกึกก้องจากทุกทิศทางตาข่ายสายฟ้าผุดขึ้นมารอบตัววังหลินมันแฝงอำนาจของวังหลินเอาไว้ไม่สามารถแตกสลายได้เว้นแต่จะเผชิญหน้ากับเซียนสายฟ้า ที่สามารถเอาชนะวังหลินได้แก่นแท้สายฟ้าได้ นอกจากนั้นไม่มีโอกาสอื่นเพียงสะบัดมือตาข่ายสายฟ้าก็โผล่ออกมามากยิ่งขึ้นก่อตัวกันทีละชิ้นไม่นานนักก็เป็น10 ชิ้น100 ชิ้น 1,000 ชิ้น 10,000 ชิ้น 70,000 ชั้นหัวหน้าผู้อาวุโสเข้ามาใกล้พร้อมกับยื่นมือเข้าไปข้างหน้าแสดงพลังอำนาจระดับบ่มเพาะขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5ฉีกกระชากตาข่ายสายฟ้าไปหลายหมื่นชั้นแต่ก็ยังฟื้นฟูกลับมา ตอนที่ข้าต้องหาสถานที่ปลอดภัย เพื่อปิดด่านบ่มเพาะและกลืนกินข้าไม่สามารถต่อสู้กับเขาต่อไปได้ วังหลินรีบถอย เครื่องรางนำทางสู่โลก7 ล้านปรากฏขึ้นมา พอวังหลินล่าถอยหัวหน้าผู้อาวุโสดูเหมือนจะบ้าคลั่งสัมผัสอันตรายในใจยิ่งรุนแรง ข้าไม่สามารถปล่อยให้เขาหนีไปได้ หัวหน้าผู้อาวุโสกากโลหิตเปลี่ยนกายเป็นประกายสายฟ้าโลหิต อักขระกลางหน้าผากก็กระพริบสายฟ้ารวมกันในสายฟ้าโลหิตโจมตีใส่ตาข่ายสายฟ้าอย่างรุนแรงตาข่ายสายฟ้า60,000 ชั้นถึงกับพังทลายทันทีทว่าขณะหัวหน้าผู้อาวุโสกำลังจะพุ่งออกไป 60,000 ชั้นที่ทำลายไปกับฟื้นฟูขึ้นมาในพริบตาระดับบ่มเพาะของผู้อาวุโสมีพื้นฐานเป็นสายฟ้า การต่อสู้กับวังหลินทำให้เขาได้เปรียบตั้งแต่เริ่มต้นทว่าแก่นแท้สายฟ้าวังหลินเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลเขาจึงไม่สามารถเผชิญหน้ากับวังหลินได้หากเป็นเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5คนอื่นการฆ่าวังหลินคงง่ายขึ้นแต่นี่ไม่ใช่สำหรับผู้อาวุโส เขาและวังหลินต่างเป็นเซียนสายฟ้าจึงชนะกันในด้านการควบคุมสายฟ้าเท่านั้น ตอนนี้วังหลินล่าถอยอย่างรวดเร็วเครื่องรางในมือวังหลินทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเขาไม่มีเวลาคิดมากและเผยสายตามุ่งมั่น เซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5ไม่จำกัดแค่แสดงออกก่อนหน้าพวกเขาเหล่านี้มีพลังอำนาจทรงพลังที่สุดในใต้เซียนขั้นที่3หลังจากบรรลุระดับขั้น พวกเขาเหนือล้ำกว่าเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่4ไปไกลแล้วอย่างไรก็ตามมีหลักฐานคือวิชาที่มีแต่เซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5สามารถใช้ได้เท่านั้น วิชาชีวิตสังเวยชีวิตของตัวเองใช้พลังชีวิตของตัวเองเพื่อใช้วิชาในขั้นที่3นี่คือเหตุผลจริงๆที่เซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5แข็งแกร่งสุดภายใต้เซียนขั้นที่3หัวหน้าผู้อาวุโสไม่เคยใช้วิชานี้มาก่อนในการต่อสู้เขาไม่มีพลังชีวิตเหลืออยู่มากนักและต้องผนึกระดับบ่มเพาะไว้ตลอดเพื่อค่อยๆใช้พลังชีวิตไปอย่างช้าๆเขาต้องดิ้นรนเอาตัวรอดอีกนานมากพอจะมีโอกาสก้าวเข้าสู่ขั้นที่3อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาไม่คิดมากความเกินไปในแววตาปรากฏจิตสังหารยื่นมือออกไปชี้ใส่ท้องฟ้าและตะโกนขึ้น สังเวยต่อสวรรค์ในฐานะผู้รับใช้ต่อสายฟ้านิรันดร์ที่จุติลงมาในเผ่าข้า ข้าขอสังเวยชีวิต500 ปีแลกเปลี่ยนเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์ ร่างของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์จุติลงมาในร่างข้า และเปลี่ยนเป็นสายฟ้ากลหนน้ำเสียงของหัวหน้าผู้อาวุโสประหลาดมากหลังจากเอ่ยอักขระเขาเรืองแสง เข็มทิศขนาดยักษ์ค่อยๆผุดขึ้นมาในโลกเข็มทิศกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตมองเห็นได้ง่ายๆเพียงแค่เงยหน้าขึ้นแม้แต่คนที่อยู่นอกเผ่าสายฟ้ากระจายยังเห็นมันได้ชัดเจนเข็มทิศนี้บรรจุกลิ่นอายโบราณมาได้รับความเสียหายมาหลายแห่งจนแทบจะแตกสลายในสงครามครั้งใหญ่ทว่าเมื่อมันปรากฏขึ้นมาแรงกดดันทรงพลังก็ตกลงมาแรงกดดันรุนแรงมากทำให้ตาข่ายสายฟ้า70,000 ชั้นรอบตัววังหลินส่งเสียงราวกับถึงขีดจำกัด สีหน้าท่าทีหวังหลินเปลี่ยนไปเมื่อได้เห็นเข็มทิศและมีท่าทีเคร่งขรึม แขนขวาที่ถือเครื่องรางค่อยๆลดมือลง เขาต้องการเห็นว่าเข็มทิศลึกลับนี้คืออะไร และวิชาของเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5ทรงพลังมากแค่ไหน หลังจากเข็มทิศปรากฏขึ้นมา มันก็หมุนอย่างเงียบๆ กาลเวลาคล้ายจะผันผวน โลกหมุนไปข้างหน้าหลายปี หัวหน้าผู้อาวุโสหน้าซีดราวกับวิญญาณส่วนหนึ่งถูกตัดออกมา กลิ่นอายแห่งความตายเต็มไปทั่วใบหน้า แต่กลิ่นอายนี้ก็หายไปในเสี้ยววินาที ตอนที่หายไปราวกับเข็มทิศดูดซับพลังชีวิตได้มากพอและหายวับไป หลังจากมันหายตัวไป ประกายสายฟ้าดูเหมือนจะทะลวงผ่านออกมาจากสายฟ้านิรันดร์บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์และพุ่งเข้าหาสนามต่อสู้ สายฟ้านิรันดร์ส่วนหนึ่งเข้ามาถึงสนามต่อสู้ในพริบตา ขณะที่หัวหน้าผู้อาวุโสร้องคำราม สายฟ้าตกลงใส่ตาข่ายสายฟ้าขนาด 70,000 ชั้นของวังหลินดุจทันสวรรค์ เป็นผลให้เกิดเสียงดัง สายฟ้า 70,000 ชั้นแตกสลาย แม้จะฟื้นขึ้นมาได้ แต่ก็แตกสลายอีกครั้ง พลังอำนาจสายฟ้าอันยิ่งใหญ่ตกลงมา วังหลินบีบหินหยกให้แตกออก วังวนสีดำก็ปรากฏ เขาก้าวถอยหลังไปและหายตัว สายฟ้านิรันดร์ไล่ตามเข้าไปในวังวน หัวหน้าผู้อาวุโสลังเล แต่พอเห็นว่าวังวนกำลังหายไป เขาไม่เวลาคิดพุ่งตัวเข้าไปในวังวนนั้น จังหวะที่วังหลินเข้าสู่โลก7 ล้านผ่านเครื่องราง ตาข่ายแสงปรากฏเบื้องหน้า ตาข่ายแสงนี้เปิดการป้องกันเพื่อให้วังหลินถอนตัวได้เร็วขึ้น สายฟ้านิรันดร์ก็พุ่งเข้ากระแทกใส่ตาข่าย และเกิดเป็นเสียงดังสนั่นกึกก้อง ผ่านโลก7 ล้าน ตาข่ายแสงก็กระพริบและแตกสลาย จังหวะที่วังหลินเข้าสู่โลก7 ล้านผ่านเครื่องราง ตาข่ายแสงก็ปรากฏเบื้องหน้า ตาข่ายแสงนี้เปิดการป้องกันเพื่อให้วังหลินถอนตัวออกมาได้เร็วขึ้น สายฟ้านิรันดร์พุ่งเข้ากระแทกตาข่ายนั้น เกิดเสียงดังกึกก้องในโลก7 ล้าน ตาข่ายแสงวูบวาบและแตกสลาย เมื่อตาข่ายแสงแตกสลายสมาชิกเผ่าสายฟ้ากระจายนับหมื่นคน ที่อยู่ในโลก7 ล้านต่างก็มีโลหิตออกจากรูขุมขนและตาย จิตวิญญาณแตกสลายได้จับคนของเผ่าสายฟ้ากระจายทุกคน หลังจากวังหลินได้ออกมา เขาไม่ได้ฆ่าพวกนั้นแต่ผนึกเอาไว้ในตาข่ายสายฟ้าเพื่อเป็นโล่ป้องกัน เมื่อตาข่ายแตกสลาย สมาชิกเผ่าสายฟ้ากระจายที่อยู่ที่นี่ จึงตายทันที สายฟ้านิรันดร์สั่นสะเทือน การป้องกันจากตาข่ายทรงพลังมาก จึงทำให้สายฟ้านิรันดร์สูญเสียพลังไป มันกำลังไล่ตามวังหลินต่อไป แต่กลับมีร่างมายาหนึ่งก้าวออกมา จิตวิญญาณแตกสลายก้าวออกมาจากความว่างเปล่า ได้สายตาลี้ลับ และคว้าจับสายฟ้านิรันดร์เสื้อผ้าของจิตวิญญาณแตกสลาย เสียงดังปังออกจากภายใน และกากโลหิตทว่าเขาจับสายฟ้านิรันดร์เอาไว้ มันจึงอ่อนแอลง แต่ก็ยังไม่แตกสลาย วังหลินก็หยุดถอนตัวและพุ่งออกไป แขนขวาชกออกไปโดยไม่ลังเล สายฟ้าโผล่ออกมาจากตาข่ายก่อตัวเป็นตาข่ายสายฟ้า จิตวิญญาณแตกสลายร้องคำรามบีบมันให้แรงขึ้นทำให้สายฟ้านิรันดร์อ่อนแรงจากนั้นเขาปล่อยไปวินาทีนั้นกำปั้นและสายฟ้าก็กระทบกันกับสายฟ้านิรันดร์ เสียงดังสนั่น และเนื่องจากการโจมตีของทั้งสองประสานกันสายฟ้านิรันดร์จึงแตกสลายคลื่นกระแทกทรงพลังทำให้หวังหลินและจิตวิญญาณแตกสลายต้องล่าถอยทั้งหมดนี่เกิดขึ้นในพริบตาขณะพวกเขาล่าถอย หัวหน้าผู้อาวุโสก็ปรากฏตัวขึ้นห่างออกไปไม่ไกลเมื่อเขาโผล่มาสีหน้าเปลี่ยนไปโลก7 ล้านเขาจำจิตวิญญาณแตกสลายได้ จิตวิญญาณแตกสลายก็มองดูอีกฝ่ายหัวหน้าผู้อาวุโสแห่งเผ่าสายฟ้ากระจายท่านยังจำข้าได้ไหม หัวหน้าผู้อาวุโสมีท่าทีเปลี่ยนไปโดยความฉลาดหลักแหลมจึงเข้าใจทุกอย่างวังหลินต้องการพาเขามาที่นี่แต่กลัวเขาจะสงสัยและเริ่มการต่อสู้จากนั้นจึงหนีมาในจังหวะวิกฤตและเขาไล่ตามมาในโลก7 ล้านเพื่อจบชีวิตวังหลิน เมื่อเข้ามาในโลก7 ล้านเขาก็เข้ามาในกับดักของคนอื่นทว่าด้วยระดับบ่มเพาะที่สั่นสะเทือนสวรรค์และห่างจากเซียนขั้นที่3ไม่กี่ก้าวแม้จะรู้ว่าวังหลินต้องเตรียมการมาแล้วแต่เขาก็ไม่ตื่นตระหนกเขามองดูจิตวิญญาณแตกสลาย เจ้ามดเมื่อตอนนั้นหากข้าไม่ไว้ชีวิตเจ้าเจ้าคงตายไปเพราะทันสวรรค์แล้ว แม้หัวหน้าผู้อาวุโสจะควบคุมสีหน้าให้เป็นปกติแต่เขาตกใจ เขาจดจำคนผู้นี้ได้และคาดไม่ถึงว่าคนผู้หนึ่งจะสามารถปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางเหล่ามดในโลก7 ล้านและบรรลุระดับบ่มเพาะขนาดนี้ อีกทั้งคนในเผ่าสายฟ้ากระจายกลับไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน เรื่องแบบนี้มันเหนือจินตนาการของเขาเกินไปและไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาค้นพบแล้วจึงต้องสังหารคนผู้นี้ จิตวิญญาณแตกสลายก็ยิ้ม พร้อมแววอาฆาต ข้ามีชีวิตอยู่ถึงวันนี้เพื่อทะลวงผ่านโลกใบนี้ทำลายสิ่งที่เผ่าสายฟ้ากระจายของเจ้าอ้างว่าคือแดนสวรรค์และฆ่าเจ้า หัวหน้าผู้อาวุโสก็เยาะเย้ยไร้สาระแม้เจ้าทั้งสองจะร่วมมือกันก็ไม่อาจเทียบข้าได้ เพียงสะบัดมือโลกก็สั่นสายฟ้ามากมายปรากฏเบื้องหน้าผู้อาวุโสเปลี่ยนกลายเป็นก้อนสายฟ้าจำนวนมากพุ่งเข้าหาวังหลินและจิตวิญญาณแตกสลาย จิตวิญญาณแตกสลายก็ยิ้มแฝงความตื่นเต้นและบ้าคลั่งเขาอดทนมานานหลายหมื่นปีหักห้ามเก็บซ่อนเอาไว้ วันนี้ในสุดก็ปลดปล่อยมันออกมาทั้งหมด เขาเกลียดแดนสวรรค์และเผ่าสายฟ้ากระจาย วันนี้ข้าจิตวิญญาณแตกสลายจะขอล้างแค้นให้แก่เผ่าของข้าที่ตายด้วยน้ำมือของพวกเจ้ามาหลายชั่วอายุคน ข้าต้องการสังหารเทพ ข้าท่องเที่ยวในโลก7 ล้านมานานหลายหมื่นปี ข้าโคจรถึงสุดเขตของโลกและทิ้งรอยเท้าไว้ทุกที่ทำให้ข้าเข้าใจสร้างวิชาของตัวเองขึ้นมาได้ประทับสังหารเทพ7 ล้านเสียงของจิตวิญญาณแตกสลายดังขึ้นโลก7 ล้านสั่นสะเทือนราวกำลังตื่นภาพมายามากมายปรากฏจิตวิญญาณแตกสลายพวกมัน มีจำนวนมากและหนาแน่นเป็นกลุ่มก้อนแผ่กระจายออกไปไกลสุดสายตา อย่างไรก็ตามหากมองใกล้ๆจะเห็นได้ว่าพวกมันเหมือนกับโลก7 ล้านที่นี่นี่คือวิชาอันยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณแตกสลายเขามีพรสวรรค์มากมายและใช้สัมผัสวิญญาณของตัวเองประทับโลก7 ล้านเอาไว้ในใจจากนั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาจึงได้หลอมประทับนี้จนสามารถจำลองโลก7 ล้านได้สำเร็จ คล้ายกับตอนที่หวังหลินประทับทะเลและประตูสวรรค์ไว้ในใจ อย่างไรก็ตามสิ่งที่จิตวิญญาณสลายประทับเอาไว้คือโลก7 ล้านที่เขาอยู่อาศัยแม้แต่ปลายสุดของโลกยังประทับไว้ในใจ วินาทีที่วิชานี้ปรากฏขึ้นมาโลกก็เปลี่ยนไปก้อนเมฆกระจัดกระจายชิ้นส่วนโลก7 ล้านอะไรขอบเขตก่อตัวขึ้นเป็นพายุล้อมรอบหัวหน้าผู้อาวุโสพวกมันหดตัวก่อเกิดเป็นโลก7 ล้านขนาดเล็ก ผนึก จิตวิญญาณแตกสลายคำรามเศษทั้งหมดหดลงก่อเกิดเป็นผนึกขนาดยักษ์ หัวหน้าผู้อาวุโสมีสีหน้าเปลี่ยนไปหากเป็นแค่จิตวิญญาณแตกสลายเขาคงไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคามแต่ตอนนี้มีหวังหลินอยู่ด้วยท้ายเขาหวาดหวั่นแม้หวังหลินจะไม่โจมตีแต่สายตาเขาเหมือนคมมีดที่จับจ้องหาจังหวะ หัวหน้าผู้อาวุโสไม่สามารถวอกแวกได้ดวงตาเต็มด้วยความมุ่งมั่นและกำลังจะใช้วิชาขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5เพื่อฆ่าทั้งคู่ในทันที แต่เขาสัมผัสวิกฤตได้เลือนลางเขาเลยเชื่อว่าถ้าเขาขวงพลังชีวิตมากเกินไปเขาอาจจบชีวิตได้ หลังจากคิดในใจสองฝ่ามือสร้างผนึกเสื้อผ้าพลิ้วไหวเส้นผม ก็ปะบ่าระดับบ่มเพาะทรงพลังปะทุออกจากร่าง ข้าจะให้เจ้าได้เห็นพลังแท้จริงของระดับทะลวงสวรรค์ระดับที่5ข้าขอสังเวยพลังชีวิต 1,000 ปีของข้าเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นก้อนเมฆสายฟ้าสวรรค์ ค่ายกลเมฆสายฟ้า อักขระของหัวหน้าผู้อาวุโสส่องสว่างเข็มทิศยักษ์ปรากฏขึ้น เข็มทิศก็เริ่มหมุนจากนั้นหัวหน้าผู้อาวุโสมีสีหน้าซีดและน่ารังเกียจยื่นมือขึ้นไปปรากฏเป็นก้อนเมฆจากความว่างเปล่าใช้เวลาเพียงชั่วครู่ก้อนเมฆก็มีมากมายจนไร้สิ้นสุด ก้อนเมฆปั่นป่วนสายฟ้าจำนวนมากถูกซ่อนเอาไว้ มันเคลื่อนตัวไปในก้อนเมฆพร้อมปะทะเข้าด้วยกันก่อเกิดเป็นเสียงดังสนั่นกว่าครั้งก่อนหน้าสายฟ้ารุนแรงขึ้นจนกระทั่งมันแทนที่เสียงทุกเสียงในโลกคลื่นเสียงแผ่กระจายออกมาจากก้อนเมฆอย่างบ้าคลั่ง และลอกคลื่นนี้ถูกสร้างขึ้นจากค่ายกลเมฆสายฟ้า ส่งผลกระทบต่อโลหิตและความคิดผู้คนทำให้ร่างกายแตกสลายไปถึงวิญญาณร่างวังหลินก็สั่นสะเทือนและกักโลหิตสองฝ่ามือสร้างผนึกปรากฏโลกแห่งสายลมและสายฝนขึ้นรอบตัวเขาต่อต้าน จิตวิญญาณแตกสลายถึงกับหน้าซีดสะบัดแขนและกากโลหิตประสานเข้ากับโรคมายา7 ล้านมันหดลงอย่างรวดเร็ว พร้อมสังหารหัวหน้าผู้อาวุโสที่ถูกจับไว้ภายในและลอกคลื่นจากค่ายกลเมคาสายฟ้า รุนแรงถึงเมื่อเผชิญหน้ากับโรค7 ล้านที่กำลังหดลงเป็นผลให้เกิดเสียงดังสะเทือนสวรรค์ขณะโรคมายา7 ล้านหดลงมันแตกสลายแต่ก็สร้างคลื่นกระแทกทรงพลังขึ้นมา ทำให้ค่ายกลเมฆสายฟ้าเกิดความโกลาหลค่ายกลส่วนใหญ่พังทลาย วังหลินดวงตาส่องสว่างและก้าวเท้ายกแขนขวาขึ้นกดลงไปในโรคดวงตาก็พันพลิกกลับ ประทับพลิกสวรรค์ ท้องฟ้านั้นเปลี่ยนเป็นผืนดิน พลิกดวงดาวให้เป็นความว่างเปล่าโรคทั้งใบกลับตาลปัตร โรคในดวงตาวังหลินก็หมุนสวรรค์กลับด้าน ตอนนี้โรคมายาผุดขึ้นมาและกลับด้านเสียงดังสนั่นหัวหน้าผู้อาวุโสมีสีหน้าเปลี่ยนไป ก้อนเมฆสายฟ้าปรากฏด้านล่าง และด้านบนเพื่อพยายามล้างเขาเอาไว้ จิตวิญญาณแตกสลายดวงตาส่องสว่างขึ้นแล้วพุ่งออกไปหาหัวหน้าผู้อาวุโส ที่อยู่ในโรคกับตาลปัตรฝ่ามือสร้างผนึกปรากฏอักขระ971 แห่ง ที่มารอบตัวพร้อมพุ่งเข้าไปข้างหน้าดวงตาหวังหลินเต็มไปด้วยจิตวิญญาณสังหารเยือกเย็นและยกแขนซ้ายขึ้นประทับจิตวิญญาณสงครามปรากฏขึ้นในใจพุ่งไปข้างหน้าประทับฝ่ามือยักษ์ปรากฏขึ้นแล้วพุ่งใส่หัวหน้าผู้อาวุโส ประทับฝ่ามือนี้เหมือนกับเป็นสวรรค์มันแฝงพลังอำนาจไร้ขอบเขตทำให้หัวหน้าผู้อาวุโสต้องค่อยๆรีตาโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ